สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ คุณครูผู้สอนคือคุณครู wannapohn permsopa ค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปครั้งที่แปดนะคะ วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาต่อจากคลิปคราวที่แล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ เรื่องวิตามินนะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์นะคะป หก มาเปิดดูประกอบกับที่คุณครูกับคลิปนี้เลยนะคะ นักเรียนจะดูในหน้า สามสิบสี่ นะคะ ในหน้า สามสิบสี่ เนี่ยเราจะเรียนเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของวิตามินนะคะ วิตามินเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือวิตามินที่ละลายในน้ำกับวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ วิตามินที่ละลายในน้ำเนี่ยจะเป็นตระกูล B นะคะ บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง แล้วก็วิตามิน C ค่ะ วิตามินที่ละลายในไขมันก็จะมีอยู่สี่ตัวนะคะ ก็คือวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K หรือนักเรียนจะจำสั้นๆ ย่อๆก็ได้นะคะว่า เอ เด็กซ์ นะคะ เอ เด็กซ์ คือวิตามินที่ละลายในไขมัน ซึ่งสองกลุ่มเนี้ยนักเรียนต้องแยกให้ได้นะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าสมมุติคุณครูให้นักเรียนเนี่ยนำวิตามินซีไปใส่ในน้ำแก้วหนึ่ง นักเรียนจะพบว่าเมื่อเวลาผ่านไปวิตามินซีมันสามารถละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำได้ เป็นสารละลายวิตามินซี ลักษณะนี้เราจะบอกว่าวิตามินซีมันเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณครูให้นักเรียนนำวิตามิน A ไปใส่ในน้ำนะคะ วิตามิน A ไม่สามารถละลายเป็นสารละลายรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกับน้ำได้ เพราะว่าคุณสมบัติของวิตามิน A เนี่ยมันไม่สามารถละลายในน้ำได้ วิตามิน A D E K เนี่ยค่ะจะละลายได้ในไขมัน นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งกลุ่มของวิตามินหลายๆชนิดเนี่ยเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือวิตามินที่ละลายในน้ำกับวิตามินที่ละลายในไขมัน อันนี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ อ่าทีนี้คุณครูจะมาพูดในหัวข้อประโยชน์ของวิตามินนะคะ นักเรียนต้องดูในหนังสือประกอบไปกับคุณครูด้วยนะ เพราะว่าในหนังสือเนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่มากมากขึ้นนะคะ ในหน้า สามสิบสี่ นะคะ เอ่อตัวแรกเลยคือวิตามิน บี หนึ่ง นะ วิตามิน บี หนึ่ง จะมีประโยชน์คือทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดี แล้วก็ป้องกันโรคเหน็บชานะคะ ถ้าเราขาดเราก็จะเป็นโรคเหน็บชา ต่อไปวิตามินตัวที่สอง วิตามิน บี สอง นะคะ ก็คือวิตามิน บี สอง เรารับประทานเข้าไปเนี่ย จะช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอก วิตามินเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ยานะคะ สมมุติว่าถ้าเราเป็นโรค เราก็ต้องรับประทานยาเพื่อรักษาโรค แต่ถ้าเราได้รับ วิตามินเข้าไปในร่างกายเนี่ย วิตามินจะช่วยป้องกันไม่ให้เราเกิดโรคต่างๆนะคะ วิตามิน บี สอง ป้องกันการอักเสบที่ตาและปาก ตัวที่สามนะคะ วิตามิน บี หก วิตามิน บี หก จะช่วยสร้างแอนติบอดีและเม็ดเลือดแดงนะคะ แล้วก็ บี หก เนี่ยจะมีจะใช้ในการดูดซึมวิตามิน บี สิบสอง ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าร่างกายเราขาดวิตามิน บี หก มันก็จะทำให้ร่างกายเราขาดวิตามิน บี สิบสอง ไปด้วย เนื่องจากวิตามิน บี สิบสอง ก็จะไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ แอนติบอดีนะคะ มันจะเป็นสารจำพวกโปรตีนที่ร่างกายเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ ถ้าร่างกายเรามีวิตามิน บี หก เยอะเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานโรคต่างๆมากขึ้นด้วย ต่อไปวิตามิน บี สิบสอง นะคะ วิตามิน บี สิบสอง เนี่ยจะมีส่วนช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ แล้วก็ช่วยในการทำงานของระบบประสาทให้เป็นปกติ ต่อไปนะคะก็คือวิตามินซี วิตามินซีเนี่ยจะช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะ คนโบราณเขาจะเรียกโรคลักกระปิดลักกระเปิดนะคะ ก็คือจะมีเลือดออกตามไรฟัน วิตามินซีจะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้เป็นได้ได้ดีได้เป็นปกตินะคะ วิตามินซีจะช่วยเสริมภูมิต้านทานของร่างกายทำให้เราไม่เป็นหวัดง่ายป้องกันโรคหวัด อ่าต่อไปเป็นกลุ่มวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ ตัวแรกวิตามิน A วิตามิน A บำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ บำรุงผิวหนัง แล้วก็บำรุงเส้นผม ทีนี้ถ้าเราขาดเนี่ยก็จะทำให้เราเอ่อเป็นโรคต่างๆ มีอาการต่างๆ เช่นเราจะมีสายตาฝ้าฟางในเวลากลางคืน ตามัวนะคะ หรือผิวหนังตกสะเก็ด หรือผมร่วงนะคะ ผมหลุดร่วงง่ายเนื่องจากไม่แข็งแรงนะ อาจจะก็มีสาเหตุมาจากขาดวิตามิน A ก็ได้ วิตามิน ดี นะคะ วิตามิน ดี ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงนะ แล้วก็ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัส แคลเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยเป็นแร่ธาตุตัวเป็นแร่ธาตุที่ได้จากการรับประทานอาหารนะคะ ทีนี้แคลเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยจะทำงานร่วมกับวิตามินดี ทำให้กระดูกและฟันของเราเนี่ยแข็งแรง ร่างกายเนี่ยสามารถสร้างสังเคราะห์วิตามินดีได้ขึ้นมาเองนะคะ โดยการที่เราเนี่ยได้รับแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้า คอเลสเตอรอลในเลือดของเราเนี่ยมันจะร่วมกับแสงแดดนะคะ ก็จะสังเคราะห์วิตามินดีขึ้นมาในร่างกายสามารถสร้างได้เอง แล้วก็ช่วยบำรุงกระดูกและฟันนะคะ ให้แข็งแรง ก็จะทำให้เราไม่เป็นโรคกระดูกเปราะกระดูกพรุนนะคะ ต่อไปคือวิตามิน อี นะคะ วิตามิน อี ช่วยป้องกันการแตกของเม็ดเลือด ช่วยป้องกันการเป็นหมันนะคะ วิตามิน เค ช่วยให้เลือดแข็งตัวเร็วนะคะ สมมุติว่าเวลาเราเอ่อมีดบาดเรามีบาดแผลเนี่ยเลือดก็จะหยุดไหลได้เร็วขึ้นนะคะ มันจะช่วยให้เกล็ดเลือดเนี่ยประสานตัวแล้วก็ทำให้เลือดหยุดไหลได้เร็วขึ้น ถ้าร่างกายเรามีวิตามิน เค แต่ถ้าเราขาดวิตามิน เค เราก็อาจจะเสียเลือดมากเอ่อกว่าปกกว่าคนปกตินะคะ เพราะนั้นก็เป็นวิตามินตัวหนึ่งที่ที่มีความสำคัญ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการประจำเดือนมามากกว่าปกติอะค่ะ อ่ะทีนี้อันนี้มันจะเป็นสูตรวิตามินนะคะ ให้นักเรียนท่องเนาะ อ่าเราก็จะท่องว่า A ตา ชา B C ฟัน หมัน E D กระดูก K เลือดแข็งตัว อ่าอันเนี้ยถ้าสมมุติว่าแบบเราเจอกันในห้องเรียนเนาะคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยลองท่องแบบท่องให้ได้เลยนะคะนักเรียนไปท่องเป็นการบ้านก็ได้เนาะ A ตา ชา B C ฟัน หมัน E D กระดูก K เลือดแข็งตัวนะคะ หมายความว่าอะไรสูตรวิตามินอันนี้ หมายความว่ากินวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันโรคเหน็บชา กินวิตามิน B กินวิตามิน C ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ป้องกันการเป็นหมัน ต้องกินวิตามิน E วิตามิน D ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง วิตามิน K ช่วยให้เลือดแข็งตัวนะคะอ่ะอันนี้ก็ให้นักเรียนไปท่องเป็นการบ้านเนาะ เราจะได้จำได้ง่ายๆนะคะ เพราะมันจะเป็นคำคล้องจองกัน อ่ะทีนี้เด็กผู้ชายนะคะ ข้างล่างเขาบอกว่าให้เราเนี่ยกินอาหารเพื่อเป็นยานะคะ ดีกว่ากินยาเป็นอาหารเนาะ อ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นในหนังสือเรียนมันจะอยู่ในหน้า สามสิบห้า นะคะ ก็คือหัวข้อเกลือแร่และหรือแร่ธาตุนะคะ จะใช้คำไหนก็ได้นะคะ นักเรียนเกลือแร่หรือแร่ธาตุก็ได้ ภาษาอังกฤษคือ minerals นะคะ เกลือแร่หรือแร่ธาตุเนี่ยเป็นสารอาหารนะที่ได้จากการย่อยอาหารนั่นแหละนะคะ ก็มีประโยชน์ ต่างๆมากมายเลยเกลือแร่หรือแร่ธาตุชนิดต่างๆนะคะ เช่น ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแล้วก็มีสุขภาพดี ร่างกายของเราเนี่ย ต้องการเกลือแร่หรือแร่ธาตุในปริมาณเพียงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเราขาดไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราขาดเนี่ยจะทำให้เราเป็นโรคต่างๆตามมา หรือถ้าเรามีเกลือแร่หรือแร่ธาตุบางชนิดที่มากเกินไป มันก็จะทำให้เราเป็นโรคได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นร่างกายก็ต้องการเกลือแร่ในปริมาณที่สมดุลค่ะ อ่ะทีนี้นักเรียนดูในหนังสือเรียนหน้า สามสิบหก นะคะ เปิดประกอบไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ หน้า สามสิบหก เนี่ยมันจะมีตาราง อันนี้สำคัญเนาะให้นักเรียนอ่าน แล้วถ้า ถ้าจดจำได้จะดีมากๆเลยนะคะ <coughs> ตัวแรกเลยแคลเซียมนะคะ แคลเซียมเนี่ย นักเรียนจะรู้อยู่แล้วมันจะอยู่ในนมเนาะเรากินเรากินนมเราจะได้แคลเซียม แคลเซียมตัวนี้มันจะช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง อันนี้อาจจะเคยได้ยินว่าตอนเด็กๆถ้าอยากตัวสูงให้กินนมนะคะ เป็นการเสริมแคลเซียมก็คือมันจะช่วยไปบำรุงกระดูกและฟันของเราให้แข็งแรงนะคะ ตัวที่สองก็คือฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสก็มีอยู่ในนมเหมือนกัน ในเนื้อสัตว์ ในปลา ในไข่ ในผัก แคลเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยจะเป็นเหมือนคู่ buddy กัน เป็นแร่ธาตุที่จะทำงานร่วมกันคู่กัน เพื่อช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงเหมือนกันนะคะ ถ้าเราขาดแคลเซียมฟอสฟอรัสเนี่ย มันก็จะทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อน กระดูกเปราะแตกหักง่าย อย่างเช่นผู้สูงอายุเนี่ย ถ้าเขาขาดแคลเซียมเนี่ยแบบล้มทีนึงเขาก็กระดูกหักเลย ก็จะเพราะว่าเป็นกระดูกพูนมวลกระดูกมันจะไม่หนาแน่นเหมือนวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวหรือวัยเด็กๆอะนะคะ ต่อไปแร่ธาตุคือธาตุเหล็กนะคะ อันนี้นักเรียนน่าจะเคยเคยกินยาเม็ดธาตุเหล็กเนาะ อ่ายาเม็ดธาตุเหล็กเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุเหล็กที่เขาสังเคราะห์ขึ้น แต่ถ้าเรากินจากอาหารเนี่ยเราก็กินจากตับ นะคะ เครื่องในสัตว์ ไข่แดง ผักใบเขียว พวกนี้จะมีธาตุเหล็กเยอะนะคะ ธาตุเหล็กเนี่ยจะทำให้เราไม่เป็นโรคโลหิตจาง มันบำรุงเลือดเนาะ แล้วก็ถ้าเราขาดเนี่ย เราลองสังเกตตัวเองก็ได้ เราอาจจะอ่อนเพลีย เราอาจจะเหนื่อยง่ายนะคะ ร่างกายอาจจะขาดธาตุเหล็ก ซึ่งถ้าเราได้รับธาตุเหล็กจากอาหารไม่เพียงพอ เราก็อาจจะต้องบริโภคเพิ่มเติมเป็นยาเม็ดในรูปของยานี่นะคะ ทีนี้ผู้หญิงเนี่ยควรจะได้รับธาตุเหล็ก จากทานจากการทานอาหารเนี่ยมากกว่าผู้ชาย เพราะว่าผู้หญิงจะมีการเสียธาตุเหล็กไปกับประจำเดือนในทุกๆเดือน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการเสริมเข้าไปในปริมาณที่มากขึ้นกว่าผู้ชายนะคะ ต่อไปแร่ธาตุไอโอดีนนะคะ อันนี้นักเรียนน่าจะเคยได้ยิน ไอโอดีนเนี่ยกินเพื่อป้องกันโรคคอพอกนะคะ ไอโอดีนจะอยู่ในอาหารทะเลนะคะ ในปลาทะเล ในเกลือทะเลนะคะ คนสมุทรสงครามเนี่ยมักจะไม่ค่อยขาดไอโอดีน เนื่องจากจังหวัดเราเนี่ยจะมีอาหารทะเลค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ในปลาทูเนี่ยก็จะมีไอโอดีนเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่ได้รับไอโอดีนเนี่ยก็จะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยขาดไอโอดีน ก็จะไม่ไม่เป็นโรคคอพอก ทีนี้ถ้าเราขาดไอโอดีนมากๆเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเอ่อเจริญเติบโตช้าด้วยนะคะ นอกจากจะเป็นโรคคอพอกแล้วนะ ต่อไปคือโซเดียม โซเดียมก็อยู่ในเกลือแกง เป็นส่วนผสมของเกลือน้ำปลากะปินะคะ ก็โซเดียมจะช่วยควบคุมความสมดุลของน้ำภายในภายนอกเซลล์ ถ้าเราขาดนะคะก็ทำให้เราอ่อนเพลีย ความดันโลหิตต่ำ แล้วก็เป็นตะคริวง่ายนะคะ ฟอสฟอรัส เอ้ย ขอโทษค่ะ ฟลูออไรด์นะคะ ฟลูออไรด์เนี่ยนักเรียนน่าจะเคยได้ยินเนาะ มันจะเป็นส่วนผสมอยู่ในยาสีฟัน เพราะว่ามันจะเป็นช่วยเคลือบฟัน ทำให้ป้องกันฟันผุด้วย ฟลูออไรด์เป็นแร่ธาตุ เป็นเกลือแร่ตัวหนึ่งนะคะ อยู่ในผักผลไม้นี่แหละตามธรรมชาติเลย อยู่ในอาหารทะเล อยู่ในน้ำดื่มนะคะ ทีนี้ที่เขามาใส่ในยาสีฟันเนี่ย ก็คือเขาก็สกัดออกมา แล้วก็ไปเป็นส่วนผสมในยาสีฟัน เพื่อช่วยให้มันเคลือบฟันป้องกันฟันผุนะคะ อ่ะทีนี้เรียนจะพบว่าเอ่อตะคริวนักเรียนรู้จักไหมคะตะคริวนน่าจะเคยเป็นกันเนาะตะคริวเนี่ยมันเป็นอาการชนิดหนึ่งนะคะมันเกิดจากอะไรนะมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันแข็งตัวมันมักจะเป็นบริเวณน่องท้องนะคะทำให้เรารู้สึกปวดมากคลำดูจะเป็นก้อนแข็งนะคะหากขยับกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะยิ่งรู้สึกปวดมากขึ้นนะคะโดยทั่วไปสัก สองถึงสาม นาทีมันก็จะหายไปเองเนาะซึ่งการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อเป็นตะคริวเนี่ยก็คือค่อยๆยืดเหยียดกล้ามเนื้อออกนะคะให้มันอยู่ในความยาวของปกตินะก็จะช่วยให้หายปวดได้อาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ทีนี้เป็นตะคริวเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราว่ายน้ำการที่เราเป็นตะคริวเนี่ยมันจะทำให้เกิดอันตรายทำให้เราไม่สามารถว่ายน้ำได้เราอาจจะจมน้ำได้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนการเล่นกีฬาก่อนการออกกำลังกายหรือก่อนว่ายน้ำเนี่ยเขาจะต้องให้เราเนี่ยวอร์มร่างกายอาจจะวิ่งเพื่อเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อไม่ให้มันเกิดการหดเกร็งในขณะที่เรากำลังเล่นกีฬาหรือว่ายน้ำนะคะเพราะว่าป้องกันการเกิดตะคริวนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้าสามสิบหกนะคะนักเรียนเปิดหนังสือประกอบไปกับคุณครูเลยเนาะเราจะพูดถึงน้ำเป็นสารอาหารประเภทที่หกนะคะน้ำเป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะดื่มเข้าไปก็ร่างกายไม่ได้ไม่ได้รับพลังงานแต่เราขาดไม่ได้ ในร่างกายมนุษย์เนี่ยจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในเลือดของเรามีน้ำมากถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในสมองของเรามีน้ำมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเซลล์ของเราก็จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นักเรียนจะพบว่าน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบในสิ่งมีชีวิตซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเซลล์พืชเซลล์สัตว์เซลล์มนุษย์นะคะก็จะต้องการน้ำทั้งนั้นเลยนะน้ำเป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานร่างกายขาดไม่ได้เราควรดื่มน้ำให้เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายก็โดยประมาณก็คือ หกถึงแปด แก้วนะคะ น้ำมีประโยชน์ก็คือช่วยขับถ่ายของเสียนะคะเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและส่วนต่างๆของร่างกายช่วยในการลำเลียงสารอาหารช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกายให้คงที่นะคะมีประโยชน์มากๆเลยนะ โอเคค่ะต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะครั้งที่แปด ให้นักเรียนเปิดในหนังสือเรียนหน้าสี่สิบแปดนะคะ ในหน้าสี่สิบแปดข้อหนึ่งใหญ่เราทำไปแล้วเนาะเดี๋ยวให้นักเรียน ทำข้อสองใหญ่นะคะเขาบอกว่าให้อ่านข้อความแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกหรือกากบาทผิดหน้าข้อความ นะคะข้อไหนที่มันถูกนั่นเองก็ขีดเครื่องหมายถูกอันไหนผิดนั่นเองก็กากเครื่องหมายผิดลงไป นะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งน้ำวิตามินเกลือแร่เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายอ่าถูกหรือผิดนั่นเองก็ใส่เครื่องหมายลงไป นะคะ ให้นักเรียนทำหกข้อเนาะใส่สมุดวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวคราวนี้นะคะ คุณครูจะเอาเฉลยงานครั้งที่สี่ ห้า หก ใส่ไปในไลน์ให้นักเรียนด้วย เดี๋ยวให้นักเรียนดูของงานของเก่าที่นักเรียนทำนะคะ ว่านักเรียนตอบถูกหรือตอบผิดข้อไหนนะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวลเรื่องคะแนนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแบบฝึกหัด ก็จะยังไม่ได้เป็นการสอบเก็บคะแนน แต่เดี๋ยวถ้าจะสอบเก็บคะแนนเมื่อไหร่ เดี๋ยวคุณครูก็จะบอกนักเรียนอีกทีนึงนะคะ อ่าอันนี้ก็ให้เดี๋ยวจะให้เฉลยไปแล้วก็ไปดูว่าที่ตัวเองทำมันถูกหรือเราเข้าใจถูกหรือเราเข้าใจผิดยังไงนะคะ ก็ให้ให้ดูไปเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ